สุ่มกันไปเลยดีกว่า ห้า ครั้งนะคะ เผื่อที่เราจะได้ skin กันนะคะ แม้เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยนิดนะคะ skin ระดับ esteem เออมา มา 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 จะได้หุ้ยทำไมหุ้ยทำไมได้ทองคำตั้ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับแพ็กตานเชิญ skin นะคะ แล้วก็จะมีเป็นวงแหวนสีทองนะคะ คลิปนี้มาทำการรีวิวกิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่สิบเอ้ยวันที่เจ็ดถึงสิบสามเมษายนนี้นะคะ ก็สำหรับวงแหวนสีทองนะคะ ก็จะสะสะสมทองแลกได้ในร้านค้านะคะ เรามาดูกิจกรรม rov ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นคัมภีร์นะคะ สามารถสุ่มฟรีได้ เขาเรียกว่าจะเป็นคัมภีร์พิเศษนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามา login ตรงกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ เอาคัมภีร์ไปสุ่มฟรีได้นะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าไปใน ห้า นาที
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
มานะคะทุกคนกดตรงร้านค้านะคะ มาดูก่อนเอ้ยตรง item ก่อนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เป็นแพ็ค skin อันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> มันก็มี skin ที่ rov แจกฟรีนะคะไอแพ็คพวกนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นราคาคัมภีร์นะคะ หลังจากที่ทำคลิปสั้นนะคะ คลิป short บ่นไปว่าคัมภีร์ rov เนี่ยมันไม่กลับมาลดราคาสักที อันนี้ก็มาลดราคากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือจริงๆมันก็มีแจกฟรีแหละ เออ ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรากดมาดูตรงนี้นะคะ จะเจอกับวงแหวนสีทองก็จะเป็น skin ทองทองนะคะ และประเด็นนะคะมี skin ระดับ esteem นี่แตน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  skin esteem นะคะ มี esteem ถึงสอง skin เลย จะมีทุเรนกับตัวไอรีนะคะ นี่แล้วก็จะมีอ้อยนะคะ นี่ อ้อย skin นี้สวยมาก แล้วก็จะมีเอลซู อาร์ พี แอล นะคะ คือมัน อาร์ พี แอล ก็คือ skin Pro League Legend นะคะ นี่เป็นตัวคิวเล่นนะคะ อ่ะ มันละ เออ คือเราทุกคนนะคะ สามารถมีสิทธิ์รับ skin ฟรีได้นะ เพราะว่าทาง rov นะคะ เขาแจกคัมภีร์พิเศษให้มาสุ่มได้นะคะ วิธีรับก็คือกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนประกอบท่าเต้นจะมีทองคำยี่สิบก้อนนะ ขอดูหน่อยว่าใช้เท่าไหร่ Esteem ใช้เท่าไหร่เนี่ย แต่เอลสู skin ธรรมดาใช้ สิบแปด นะคะ แล้วก็กรอบโปรไฟล์ เจ็ดสิบ โอ้โห เจ็ดสิบ ทองเลยอะ ขั้นต่ำก็คือ ห้า นะคะ คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราอะไปเอาคัมภีร์มาจากไหนนะ น่าจะเป็นแบบกิจกรรมแบบพวกวงแหวนเวท เอ่อ ไม่ใช่ดิ ร้านค้าพเนจร ล็อกอิน อะไรประมาณนี้นะคะ ที่เขาแจกกันนะ เดี๋ยวเรามาดูร้านค้าเพิ่มเติมนะคะว่ากิจกรรมไหนแจกบ้าง อืม มันก็มีอยู่นะ เหมือนมันแบบทยอยแจกมาเรื่อยๆอ่ะทุกคน พูดว่าไงดี มันทยอยแจกมาจนแบบเก็บๆจนลืมแล้วเนี่ยว่าแบบ เฮ้ย ฉันเคยมีกิจกรรมนี้ด้วยเหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ โดยสุ่มใช้ครั้งละห้าคัมภีร์นะคะ สุ่มห้าครั้งยี่สิบห้านะคะ ก็ประมาณคัมภีร์ละยี่สิบห้าหรอ ขอดูหน่อย อ๋อ มันใช้หนึ่งคัมภีร์ อ่า หนึ่ง หนึ่งคัมภีร์นะคะ คือห้าคูปองนะทุกคน ห้าคูปองก็ยี่สิบห้า อ่ะ ก็ถูกแล้วนะ ก็คือสุ่มนะคะ ครั้งละยี่สิบห้า คือเยอะมาก ของเราก็คือสุ่มครั้งเดียวนะคะ ยี่สิบห้า เอาไปคูณห้าก็จะได้ครั้งละร้อยยี่สิบห้าคัมภีร์นะคะ เออ ครั้งละร้อยยี่สิบห้าคัมภีร์ในการสุ่มกันเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมาก แต่กิจกรรมมา เจ็ดถึงสิบสาม เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็น แต่เราคิดว่ามันน่าจะมีวงแหวนอื่นให้สุ่มอยู่แหละ ไอ้คัมภีร์พิเศษอะไรเงี้ย คือกิจกรรมมันก็มาเรื่อยๆ มาใหม่ๆนะคะ แบบหลอกเอาเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ทองคำจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันไปเลยดีกว่า ห้า ครั้งนะคะ เผื่อที่เราจะได้ skin กันนะคะ แม้เปอร์เซ็นต์มันจะน้อยนิดนะคะ skin สำหรับอีติม เออ มา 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 จะได้ เฮ้ย ทำไมอะ เฮ้ย ทำไมได้ทองคำตั้ง ห้าแท่งเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมมันออก ออกขนาดนี้ คือแรกๆมันจะออกให้เราดีใจก่อนนะ หลังๆมันก็จะออกแบบทีละนิดทีละหน่อยแบบกระปิบกระปรอยนะคะ นี่เห็นไหม อ้าว ได้ท่าเต้นมาด้วย ท่าเต้นทุเรน โอเคค่ะทุกคน เราจะหยุดแล้วนะ เพราะว่าเราไม่อยากเติม rov แล้ว เดี๋ยวไว้ค่อยเติมเพิ่ม เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูเพิ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นสายทานแห่งดวงดาว เออ ได้ห้าเพชรนะคะ อันนี้ขอเปิดอันนี้ไปก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวกับกิจกรรมนะ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ มาวงแหวนนะคะ เก้าชิ้นแลกอะไรได้บ้าง แลกชิ้นส่วนประกอบอ้อย เหลืออีกเก้าชิ้นนะคะ อันนี้ก็ เออ ส่วนตัวนะคะ เราคิดว่าราคาคูปองที่ต้องใช้นะคะ สำหรับ เออพูดว่าไงดี สำหรับวงแหวนเวทนี้นะคะสำหรับ skin ธรรมดานะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย คูปองนะคะ skin ธรรมดาก็ ห้าร้อย นะ skin ระดับ Esteem ก็น่าจะราคา พันสองร้อย นะคะ ก็จะให้เป็น ห้าร้อย ถึงราคาพัน พันห้าละกันประมาณนี้ ห้าร้อย ถึง พันห้าร้อย ไม่เกินนี้นะคะ แต่ใครอยากที่จะแบบประหยัดงบแบบ safe safe นะคะทุกคนให้มาซื้อตรงนี้นะ จะเป็นแพ็คคัมภีร์ลดราคานะคะ มีตั้ง สาม แพ็คเลยมีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณนี้ เราคิดว่าซื้อแบบลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะคุ้มกว่านะ อาจจะแบบใครติดใจสุ่มก็น่าจะสุ่มอันนี้เลยนะ แบบว่าเอาทั้ง สาม แพ็คเลยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับ skin Esteem เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ วิธีรับ skin เอ้ยวิธีรับคัมภีร์ฟรีนะคะ มาสามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะคะ นี่กิจกรรมเช็คชื่อก็จะได้เป็นคัมภีร์พิเศษนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ rov อ่ะ อันนี้เขาแจกรูปโปรไฟล์เยอะมาก อ่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ